เตาผิง มีหลายรุ่นมากเลย ที่บ้านสวยมากนะ แต่เหมือนมันไม่ค่อยร้อนอะ ส่วนอันนี้ของจริงนะคะ อุ่นมากเลย เนี่ย ยืนใกล้ๆนี่สบายสบาย มาดู มาดูนะ มีหลายแบบ
Er det jo litt både design og litt forskjellige ting, altså.
แพงมากเลย ดูเด้อเนี่ย
Så har du den side til venstre for den klebersteinen her, den svarte der, ja. Det er det liksom en helt hvor
Hvor mye koster det?
<laughs>
ฮะ
Den, nei, den husker jeg ikke helt, men jeg lurer
Kanskje ikke bedre.
เตาผิงที่บ้านข้างหน้ามันจะไม่ใช่กระจกใช่ไหม เหมือนกับมันไม่ค่อยร้อน สังเกตไหมว่าที่ร้านเนี่ยก็มีแต่กระจกทั้งนั้นเลย